สวัสดีครับ ตอนนี้ตัวเกม Dragonnest Classic เวอร์ชัน PC ก็ เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผม ก็น่าจะเป็นในรอบ 13 ปีมั้ง ที่มีเซิร์ฟ ภาษาไทยมาเปิดเนี่ย เพราะก่อนหน้านี้ ก็มีเวอร์ชั่นมือถือออกมาเรื่อยๆเลยครับสำหรับเกมนี้ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่สำหรับเวอร์ชันมือถือมันดูไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ แต่มันก็สะดวกแหละมันเล่นได้ทุกที่ ตอนนี้ก็เปิดมาแล้ว เซิร์ฟที่เลือก ก็คือให้เลือกเซิร์ฟ1นะครับแกลเลต เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีแค่เซิร์ฟเดียว คนไทยเขาไปลงที่นี่กันหมดแล้วโดยส่วนใหญ่ ก็แนะนำให้เลือกอันแรกนะครับ พอเข้ามาหน้านี้ก็ให้เราไปที่สร้างตัวละครเนาะ มันก็จะมี4อาชีพด้วยกันนะ ก็มีธนู มี mage มี warrior มี cleric ก็ เดี๋ยวค่อยมาลงลึกเรื่องของแต่ละอาชีพกันทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวเราไปแบบเร็วๆเลย สอนเล่นพื้นฐาน โอเค นี่ผมจะเข้าเกมเนาะ ก็ เลือกเซิร์ฟที่เราจะเข้าไปเล่น อันนี้มันเชื่อมกันหมดนะครับ มันคือเซิร์ฟเดียวกัน แต่แค่แยกย่อยเป็นเซิร์ฟเวอร์เฉยๆ โอเค ไปเซิร์ฟที่มันคนน้อยเนาะ สอนเล่นพื้นฐานก็เดี๋ยวจะมีแค่เรื่องของการเก็บเลเวลแหละสำหรับเกมนี้เนาะ ตอนเนี้ย กับ quest quest โอเค ก็เดี๋ยวมาเรื่องของการ เก็บเลเวลก่อนแล้วกัน ในช่วงแรกๆให้เรา รับ quest ทุก quest เลยครับในเมือง เพราะว่าเราต้องไปลงดัน แล้วก็มันอาจจะเป็น quest ที่ลงดันเดียวกัน แล้วก็เกมนี้บริหารการลงดันด้วย ค่า FTG นะ ก็เหมือนคล้ายๆ stamina ครับ หลอด FTG ดูได้ที่ด้านขวาครับ ด้านล่าง ด้านขวาตรงข้ามกับหลอด EXP ก็คือตรงนี้ มันให้ แค่ 700 มันตันแค่ 700 เราหาได้จากไหนก็คือ เราสามารถหาได้จาก quest ครับผม บาง quest มันจะ เดี๋ยวผมเปิดเมนู quest ขึ้นมาก่อน บาง quest มันจะให้ค่านี่ FTG เห็นไหมครับ แล้วเราบริหารยังไง แรกๆเราทำ quest ตั้งแต่เลเวล ไม่ใช่ตั้งแต่เลเวลดิ ทุกครั้งเวลาเราทำ quest เราไม่ได้เผา mana ไม่ได้เผา FTG เนาะ เราก็ ลง dungeon แค่ระดับกลางก็พอ normal เพราะมันเปลือง แล้วเราก็คงอาจจะไม่ไหวก็ได้ นี่ครับ ให้ลงแค่ระดับ normal นี่ผมแนะนำเนาะ เลเวล 1 ถึงเลเวล 16 นะครับ ก็คือถ้าเราทำ quest เสร็จแล้ว แล้วก็เราต้องการจะเผาค่า FTG เนี่ย ให้มันเหลือ0ให้เรามาลง SC เนี่ยเขาเรียกว่า SC นี่ Single Canyon ไม่ใช่ Single ดิ Six Canyon ใช่ไหม ก็เผาแล้วก็ลงระดับสูงสุดนะครับ แต่ว่าให้เราหาตี้นะ วิธีการเผาก็คือให้เราหาตี้ 4 คนแล้วก็ มาลง FTG มันจะหารกัน แล้วก็อย่าลืมด้วยนะครับ ทุกครั้งที่ เรามาลงดันนะครับ ลงดันเนี่ย ให้เรารับ quest board ด้วยด้านข้างตรงนี้ครับ มันจะได้ EXP ด้วยเห็นไหม มันจะเขียนชื่อดันอยู่นะว่ามันเป็น quest ของดันอะไร เนี่ยอย่างนี้ Six Canyon ก็เป็นดันเลเวล 10เห็นไหมมันมี 2 ดัน มีเลเวล 20 กับเลเวล 10 ก็ประมาณนี้ให้รับ quest ตามดันที่เราจะลงเนาะ นี่ประมาณนี้ นี่มันเขียนอยู่ให้ลงระดับอะไรนี่ แล้วก็วิธีดูง่ายๆด้วยวิธีแบบว่าเราดูว่า ใน quest ที่เรารับมาจากในเมืองเนี่ยมันมี quest อะไรบ้างในดันนี้ก็คือ เลือก ว่าเราจะลงอะไรแล้วก็ไปที่ quest ครับผม มันก็จะขึ้นว่าให้เรา ลงอะไรบ้าง ทำ quest ยังไงว่ามันมี quest หรือเปล่าดันนี้ประมาณนั้น อันนี้ก็คือส่วนของเรื่องการเล่นเก็บเวลเนาะ แล้วก็ พอหลังจากเลเวล 16 เราก็ทำ quest ไปเรื่อยๆเหมือนเดิม พอเรามี FTG เหลือจากการทำ quest เราก็มาลงแมงมุมต่อ นี่คือแมงมุม นี่ครับลงระดับสูงสุด ลงอันนี้แมงมุมตั้งแต่เลเวล 16 ถึงเลเวล 24 นะครับ นี่ มันก็จะมี quest ให้รับเหมือนกัน นี่ อันนี้ เลเวล 18 quest เลเวล 18 ดูชื่อดันนะ ดูชื่อได้นะ เห็นไหม แล้วก็มาดูที่ quest board เนี่ย มันตรงกันก็รับเลย แล้วก็ต่อไป อ๋อเรื่องของ quest นิดนึงวิธีการทำ quest เราสามารถกดไปที่ quest นะเอาเมาส์ขึ้นมานี่เรากดไปที่ quest เผื่อใครแบบหาไม่เจออะไรอย่างงี้ กดที่บวกอันนี้ก็ได้ กดหาตำแหน่ง เฮ้ยอันนี้ทำไมไม่ขึ้น อ่ะอันเนี้ย หาตำแหน่งเห็นไหมพอเรากดปุ๊บ quest มันจะบอกว่าให้เราไปไหนนี่มันจะเป็นลูกศร แดงๆที่แผนที่นะครับกดแผนที่กด M มันขึ้นมา นี่มันก็จะขึ้นแล้วก็ให้เรา ตามมันไป แค่นั้นเลย นี่ ก็ประมาณนี้ถ้าใครแบบว่าไม่รู้ว่า quest มันต้องเดินไปไหนต่อนะครับให้ลองกดดูแต่ถ้า quest ไหนไม่ขึ้นแปลว่ามันไม่ใช่ quest ที่นำทางแล้วอาจจะเป็น quest ที่มัน ต้องหาอะไรสักอย่างซื้ออะไรอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วแต่รายละเอียด quest ต้องอ่านดู ต่อไปเหลืออะไรอีกเวลตั้งแต่24ถึง32 patch นี้มันตันแค่32นะครับก็ ไม่ต้องซีเรียสเรื่อง การเล่นมากเท่าไหร่ก็ได้เรื่องของการเวลาการเล่นเพราะว่าตอนนี้มันตันแค่ patch 32ซึ่งมันสามารถเวลให้ตันได้ภายในแค่วันเดียวเพราะผมเห็นเขาเวลตัน32กันแล้ว ก็ต่อไปก็
Welcome to the Nautilus.
มาตรงนี้
It has been days since our last crash.
ไปที่เรือเหาะ
Farewell.
นะครับวาร์ป
Welcome to the Nautilus. It has been days since our last crash.
ปึ๊บ แล้วก็ทำ quest ไปเรื่อยๆแหละจนกว่าจะได้ quest เรือเหาะมันจะพาเรามานี่เอง ต่อไปเราก็วิ่งไปด้านบนของ map เลยนะครับนี่ โอเค กดเข้าดันไปเลยเนาะ ดันแรก SC ดัน2เป็นนกเอ้ยไม่ใช่นกเป็นแมงมุม ดัน3เป็นงูครับเขาเรียกว่างู น่าจะเรียกเมดูซ่ามากกว่าปะ ก็ไม่ใช่ดิต้องงูแหละ นี่เขาว้ามานี่นะตามแผนที่เดินตามผมมาเลย แล้วก็นี่พอเดินออกจากว้ามาแล้วก็นี่นะ ก็เดินมาแล้วก็ทางซ้ายเลย อันนี้ครับดันงู ก็ลงอันนี้ถึงเลเวล32เลยก็อย่าลืมนะครับมัน ไม่ใช่ลงอันนี้ถึง32แบบว่า ให้มันลงเพื่อเผา FTG นะ ไม่ใช่ใช้จนมันหมดนะ แล้วก็มารับ quest หน้าบอร์ดให้เรียบร้อยนี่ อย่าลืมรับ quest ทุกครั้งนะครับ เวลาเรา มาลงดันเผา ST มันจะได้ EP เยอะอยู่ ก็คร่าวๆสำหรับการเล่น การเก็บเลเวลก็จะประมาณนี้ครับผม ถ้าใครมีอะไรสอบถามก็สามารถเม้นไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปไว้ให้ ก็ต่อไปเดี๋ยวจะทำคลิปเรื่องของรีวิวอาชีพให้ เพราะมันค่อนข้าง ที่จะ ละเอียดนิดนึง มันไม่ใช่ เกมที่สามารถผ่านด่านได้ด้วยตัวคนเดียวหลังๆเนาะ ก็ วันนี้ก็พบกันแค่นี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่กับคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ